สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับมื้อนี้ครับ วันที่5ธันวาคม 2567 ครับ มื้อนี้ครับ จะมาตามแนวทางปู่ 38 ให้ FC ทางช่องครับผมเนาะงวดที่แล้วครับ หลัก 10 ล่างครับ 067 มาที่ 6 นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามด้วยเด้อครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับ ปู่ครับนี่ครับผมทำบุญกับปู่ครับผมเนาะสาธุครับผมนี่ครับ มาตามเลขปู่ให้ FC ทางช่องครับ
125งวดนี้
เอียงกับปู่
หลักสิบ125
หลักสิบ125เดปู
นั่นแหละออกน้ำกันออกน้ำกันที่ดีที่สุดนี่ก็ได้ออกน้ำกัน
ครับผม
52
<laughs>
5225
5225ติปู
ไม่ใช่ออกน้ำกัน
นี่ครับมื้อนี้กับวันที่5ครับผมเนาะวันพ่อนะครับ มาตามเลขปู่ให้ FC ทางช่องครับผม
เนี่ยไม่ออกน้ำกันจ้ะนี่ดินี่เดี๋ยว
อันไหนปู่
มันออกน้ำกันดีนี่หลักสิบ31เห็นบ่89นี่ออกน้ำกันดี
ครับผม
นี่มันออกน้ำกัน52
ใช่ปู่
นี่
หลักสิบล่างที่ปู่อ๋อ
52 25
5225ที่ปู่
บอกกันดี
งวดที่แล้วครับผมเนาะ670ครับผมนี่ครับหลักสิบล่างครับผม
นี่จ้ะ ออกกันดีขึ้นมา
236ก็ออก38 347ออก32 903ออก00 569ออก59ก็ถือว่าเดินดีครับผมเนาะนี่ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ครับผม
โว้ยมันยาวกว่านี้ ยาวกว่านี้กูไม่ใช่หนาสองนี่นี่
มันมาปู่ หลักสิบล่าง
นี่นี่ออกกันงวดนี่52
52ที่ปู่
มันชนหาหลายเด้
ส้นหาไร
แม่น
อ๋อครับ
เด่นห้า
เด่น5ล่าง
นั่นแหละ
เอาปู่ถามเนี่ยงวดที่แล้วถูกบ่ครับผม
ถูกจะลูกสาว
<laughs>
ปูว่าปูเอาทีหนึ่งมันว่าคนว่ามันออกยากที่สามไหม
ครับผมปู่
ปู
เอาลูกสาวปู่ถูกบนล่างมาปู่
คือบนล่าง
อ๋อครับผมลูกสาวปู่ถูกบนล่างครับผมเนาะลูกสาวปู่38ถูกทั้งบนทั้งล่างนะครับ นี่ครับผม มาตามให้ FC ทางช่องครับ วันนี้วันที่5แล้วครับผมเนาะ งวดนี้งวดสุดท้ายของปี67ครับผมเนาะเพราะว่า งวดต่อไปนะครับออกวันที่2มกราคม2568นะครับถือว่าหลักสิบล่างปู่แม่นอยู่ครับผมเนาะ อีกอย่างหนึ่ง FC ทางช่องคอมเมนต์เยอะมากให้มาตามปู่38ให้หน่อยนะครับ แล้วปู่ บนในปู่
เล่นบนมาสามตัว
งวดที่แล้วปู่ให้บน 41นี่ปู่งวดที่แล้วนี้เนาะ
อ๋อ ที่หนึ่งนี่เลยนี่นี่
บนวิ่ง4ให้ 41ผมจำได้อยู่นะครับ
นี่นี่นี่เดี๋ยว นี่นี่นี่เดี๋ยว นี่นี่
แต่ปู่
นี่
ใช่ครับ
นี่ปูก็เล่นนี่
แมนยูปูให้ผมมัน014วิ่ง4บนงวดที่แล้วนี่
นี่เด้งวดนี้เด้นี่9
901 467ที่ปู
หลักร้อย1กับ0
หลักร้อย1กับ0
196 190
196 190
แม่น
บน2บนมี3ชุดที่ปู
มีเท่านี้แหละนี่เด้
อ๋อบนมีชุด3 ตัว
นี่เด้นี่ปูเอามาใส่ชุดนี้ได้
ครับผม
นี่มันมาชนกันอย่างนี้ นี่เด้3เด้ นี่รถมันถึงเป็น3เด้นี่เด้4 3มาใส่
43ที่ปู
นี่เด้
อ๋อครับผม
นี่เด้หัว6กับ6กับ0หัวนี่
6กับ0ก่อนดิงวดที่แล้ว3กับ 7ออก43อ๋อ 2 ตัวบน
นั่นเดี๋ยว มันก็ถือตัว 4 3ปูเก่าอยู่นี่แหละ4 1
ครับผมอันนี้ปูหลักหน่วยปูนี่
ฮะ
หลักหน่วยบนที่ปูนี่
แม่นน่ะ
อ๋อหลักหน่วยบน3กับ7ออก6 7 2กับ6ออก0 6 2กับ6ออก6 2 5กับ9ออก6 5อ๋อหลักหน่วยบนนะครับผมเนาะ8กับ2ออก6 2 0กับ4ออก4 4 1กับ5ออก2 1 3กับ7ออก4 3หลักหน่วยบน งวดนี้6กับ0ที่ปู
นั่น
หลักหน่วยบน6กับ0ครับผม
นี่มันมาชนตัวนี้เด้นี่เด้วงไปนี่6กับ0เอาเก้าใส่ใส่แล้วนี่ลักร้อยกับ1กับ0นี่อยู่นี่
นี่ครับ ครับผมปู
3ตัวอีกมา3ตัวอีกอยู่นี่
<laughs> ครับ
0 1ลักร้อยสูตรมันลง1กับ0
ครับผมปู
1 9 6 1 9 0
196 190บน
แม่นน่ะขันมันหาบก็090
ครับผมปู196 190 ที่ปู
เนี่ยมีเท่านั้นเดี๋ยวเด็กกู
ครับผม วันนี้วันที่5ครับผมเนาะเดี๋ยวจะบอกเขียนให้ FC ทางช่องครับ มาเขียนแนวทางปู่38ให้ FC ทางช่องนะครับ ปู่38บน ล่างครับ งวดที่แล้วปูให้วิ่งบนวิ่งซีครับผมเนาะ
เรียกซุ่มเก้าตัวเหรอ เรียกซุ่มเก้าตัว
เทปูเก้าตัวปู
อ้าวอันนี้ก็ได้หน้าที่สองเลย
อันนี้ปูนี่
10หน่วยบน
หลักสิบบนหลักหน่วยบน
นี่เดี๋ยวมันถือว่า <coughs> รถมันถือ43
ครับผมปู
43
43ที่ปู
นี่43วันนี้นี่ 96นั่นแล้วล่ะมันชน96นึงว่าปูว่า
96ที่ปู อ๋อครับผม
9นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยว
10หน่วยบน
นี่
ครับผม
หน้าที่สองเลยนี่ก็ได้
นั่นว่าปู
นี่
หลักสิบบนงวดที่แล้ว461มาใส่683ออก43ครับผมเนาะ
นั่นแล้วนี่อีรถก็ถือตัวนี้แล้ว63นี่มันมาเบิ่งนี่โอ้ 43 นี่
ครับผมปู
ปูบอก <laughs> ปูสูตรซุ่มสามตัวคนเดียว
ครับผม
มักใส่ที่หนึ่ง
41ที่ปู
วิ่งสี่
วิ่ง 4 บนปู่ให้ครับผมเนาะงวดที่แล้วครับ
วันนี้ปูมาเก่าแล้ว
มาเก้าบนที่ปู
แม่น่ะ96 มันส่วน96เด้อ
ครับผม
96
96ที่ปู
เก้าตัวคือเก่าแล้วนี่เก้าตัว
หลักสิบบน 519 หลักหน่วยบน 461 ครับผม FC ทางช่องครับผมเนาะ
นี่ครับ เดี๋ยวกันนี่เดี๋ยวมันออกแต่ 21 นี่เห็นบ่
ครับผมปู
21 44
44 62 65
นั่นแหละ
62 โอ้ เข้าดีแต่ปู
เอาหน้าที่สองเลยนี่
ครับผมปู
<laughs> โอ้เรียก
ครับ หลักสิบ
โทรไปหาเด็กน้อยงวดนี้ไปหาแม่เห็นบ่
ครับผมปู
38
38 ติปู
โอ้ย
งวดก่อนติปู
โอ้ย บอกคักคือหยัง ไอ้ซื้อได้หลายเด้อนะ
ครับผม
<laughs> สิบอกเพิ่นดอกว่าซั่นอีก
ครับผม
แม่ยิ่ง
แอดมินแม่ครับผม ครับ
โอ้ย โอ้ย เสียดายหั่น กูก็มาถึงแต่ 20,000 ตัว <laughs> โอ้โห คนถือได้หลาย 38
ครับผม
38 คนถือหลาย
เอาปู ล่างเนี่ยปูวิ่งเลยปู
โอ้ย ปูก็มักสองนี่แหละเนาะ
ล่างวิ่งสองสิครับผม
สองกับหนึ่งเนาะ ปูก็ไปใส่ห้าตัวเดียวเนาะ
สองกับหนึ่งกับปู
นั่นแหละ สองกับหนึ่ง เอาสองตัวเดียว
เด่นที่สองสิครับผม
เด่นที่สอง เอาไปใส่
เด่นที่สอง
เอาตัวสองตัวนี่ ห้ากับแปดนี่ปูเอาไปใส่ห้า อันนี้ก็ถือดี
เป็น
ห้ากับแปด
เป็น 52 บ่ปู
นั่นแหละ 52 เลยตัวเด่น ใส่ตัวเดียว 52
51 บ่ปูนี่ปู
51 ก็เอาไว้ แต่ว่านั่นเท่านั้นเนี่ย <laughs> ว่ามา 52 นี่ฮะ
มัก 52 จิครับผม
แม่น 52
ปูมัก 52 ครับผม
52 เน้นเน้น
เน้นเน้น 52 ครับ นี่ครับผมเนาะ บนที่ปูนี่ปู
บนก็ 96 90
วิ่งเก้าบ่ปูบน
แม่นน่ะ วิ่งเก้า
บน วิ่งเก้าครับ 196 ติปู
นี่นี่นี่นะ สองตัวมาตัวเงา อันนี้ก็ได้ชุดปัด หน้าที่สองเลยนี่
สองตัวมาตัว
เออ นี่ ปูเอาห้านี่ เห็นบ่
อ๋อ ครับผม มีห้ากับแปด
เออ นี่เด้
เลือกห้าครับผมเนาะ
เออ เลือกห้า นี่เด้ บ่หันนี่
หกกับเก้า
นี่
มาหกครับ
รถมันก็ โอ้ย เอาใส่ 61
<laughs>
เห็นบ่นี่
ครับผมปู
ห้ากับแปด
ห้ากับแปด
ปูมัก 28 เก่าเด้อ ผู้อยากได้วะ
ครับผม
มักสองแห้ง 25 28 52 กลับเอา มีแค่นี้ เท่านี้แหละ
<laughs> ครับผม
นี่ปู่เก่าไว้อยู่5อัน28 82 28 คืออันนี้มันเป็นเลขติดสองตัวมาตัวมัน
28 ที่ปู สองตัวมาตัวล่าง
บ่ทันผิดจักเที่ยบ่ทันผิดจักงวดเลย
อ๋อสองตัวมาตัวล่างครับผมเนาะ
บ่ทันผิดจักงวดดิมื้อยัง
ครับผม
เห็นบ่เนี่ย นี่ มันออกมานี่บ่38นี่ปู่ก็
ครับ
3นี่ใส่8โอ้ยน้ำ น่าใส่ยาปู
<laughs>
นี่เดี๋ยวนี่เห็นบ่
ครับ
นั่นเดี๋ยว
อืม
32อีรถมันก็ถือได้32
ครับผมปู
38มันคือมัน
เอาลูกสาวปูเอาป้าเสเหล็กปูก็ถือบนล่างปู
อ๋อมันก็เฮ็ดเอาเนี่ยนะ
นั่นบ่ครับ
อีรถอีนั่นแหละลูกสาวผม
<laughs> เออ
ปูลูก ก็ไปบอกลูกตะกี้ว่า ปู38คือว่าอยู่
ครับผมแมนอยู่ลูกสาวปู 38ครับผม
นั่นแหละอีนี่แหละ เฮ็ดว่ามันถึงรู้ก็ยังน่ะ
ครับผมปู พูดที่แล้วถูก
มันก็ถึงทั้งหมดทั้งหลังเลย
บนล่างเลย
นั่นแหละ
อ๋อครับผม แล้วปู บน196 190มาปู
แม่น
9 6 9 0
นั่นมีเสน่ห์เนี่ย
เอาบ่ปู82เอาบ่
เอาไว้นะ85มีผู้เดียวเด็ด นั่นแหละมีแค่
ครับผมเนาะ บนเด่นที่9ครับ
ปูว่ากันบ่ติดสองตัวนี่ก็บ่ถือเลย
มันว่าปู
นี่มันก็งวดแม่นี่หน้าที่สองน่ะ
ล่างที่ปู5 กับ 8อ๋อ
นี่กูก็เอาหาเหรียญมันชนหาอะไรนี่
ครับผมปู
ตัวหนึ่งกับสอง เอาสองไปใส่ ก็ถือ
<laughs>
อีกคนนะ
ครับผม ลงวันที่ 16/12/67 ครับ
ถือดีอีหลีดีสองตัวนี่มาตัวโอ้สุดบัดเลย
นี่ครับผม แคปหน้าจอครับผมเนาะของปู่38นะครับบนวิ่ง9ครับ196
นี่เท่านั้น
190 96 90นะครับล่างเด่น2รอง1ครับ51 52แล้วก็82นะครับเน้นที่52นะครับแคปหน้าจอนะครับผมเนาะ กับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ